กลางดึกในโตเกียว ฉันกับเพื่อนเดินเล่นในตรอกแคบๆแถวชินจูกุ อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ จู่ๆเพื่อนก็กระซิบ เห็นผู้หญิงชุดขาวข้างนั่นไหม ฉันมองตามแต่ไม่เห็นใคร จากนั้นเรื่องแปลกก็เริ่มขึ้น ไฟถนนกระพริบทีๆ เสียงเด็กร้องไห้แว่วมาแต่ไกล ทั้งๆที่แถวนั้นไม่มีเด็กสักคน เพื่อนบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าผีญี่ปุ่นที่มักปรากฏตัวในตรอกซอยเปลี่ยว ถ้าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แปลว่าวิญญาณร้ายกำลังตามติด เราตัดสินใจเดินหนีอย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองตามตลอดเวลา ยิ่งทำให้ขนลุกซู่ โตเกียวอาจดูทันสมัย แต่ซ่อนเรื่องราวสยองขวัญไว้มากมาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทเรื่องลี้ลับแม้ในเมืองใหญ่ คุณเคยเจอประสบการณ์ขนหัวลุกที่ญี่ปุ่นไหม